คณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดงานเสวนา ฝันให้ไกลไปให้ถึง ซึ่งสัญชาติ ภายในงานมีวิทยากรด้านสื่อสารมวลชนจากหลายแขนง ร่วมเข้าเสวนาในครั้งนี้ เอาเป็นว่าไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันก่อนค่ะ
And watches the ships that go sailing.
เพราะว่าทุกคนมีชีวิตในชุมชนและในลุ่มน้ำที่ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะคะ ระบบการปกครองก็เป็นไปตามจารีตประเพณี แต่นี้ ทำไมเรื่องสัญชาติจึงมีความสำคัญนะคะ เกิดจากการที่มีนโยบายของรัฐบาล เข้าไปพัฒนาชาวเขา ซึ่งในอดีตใช้คำว่าสงเคราะห์
พยายามทำเรื่องที่เข้าใจยาก ให้มันเข้าใจได้ง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คิดว่าคนทั่วๆไปที่ รับชมผลงานไม่ว่าจะเป็นหนังสั้นเป็นข่าวก็แล้วแต่เป็นสกู๊ปข่าวก็แล้วแต่เนี่ยน่าจะสัมผัสได้ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของคุณภาพชีวิต ของเด็กๆเหล่านี้หลายครั้งที่ที่ลงไปเนี่ยเอ่อเราพบว่าปัญหาของเด็กแต่ละคนเนี่ยมีที่มาซับซ้อนมากมายแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทุกคนเจอเหมือนกันก็คือเรื่องของโอกาสในชีวิต
สำหรับประเด็นในการเสวนาครั้งนี้ก็เป็นประเด็นในหัวข้อเรื่อง บทบาทสื่อมวลชนกับเด็กไร้สัญชาติ โดยมีวิทยากรด้านสื่อสารมวลชนจากหลายแขนง รวมไปถึงในส่วนทะเบียนราษฎร์ก็เข้าร่วมเสวนาในครั้งนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเสวนากันนั้น ไปรู้ถึงที่มาของโครงการนี้กันก่อนค่ะ
ก็งานนี้เป็นงานที่มีคณาจารย์อยู่กลุ่มหนึ่งของคณะซึ่งให้ความสนใจเรื่องสื่อมวลชนกับเด็กนะคะแล้วก็ทำเรื่องสื่อกับเด็กเป็นเป็นวิชาหนึ่งของคณะขึ้นมา ซึ่งก็ดูในประเด็นหลากหลายประเด็นมาต่อเนื่องประมาณสองปีแล้วนะคะปีนี้ก็เป็นปีพิเศษซึ่งให้ความสนใจในเรื่องของเด็กที่ไร้สัญชาติก็เลยเกิดการเสวนาในครั้งนี้ขึ้นมานะคะก็โดยนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์รุตโกมลบุตรกับทีมคณะนะคะ
Ships that go sailing somewhere.
หลังจากที่ไปฟังข้อมูลดีๆจากการเสวนากันไปแล้ว เราไปดูผลงานหนังสั้นกันก่อนค่ะ
Me.
วันนี้นะครับกลุ่มผมนะครับกลุ่มที่มีชื่อว่า
A Team นะครับ
ครับจะมานำเสนอนะครับผลงานที่เป็นโครงเรื่องของหนังสั้นนะครับ ชื่อเรื่องหนังสั้นของเรานะครับ มีชื่อเรื่องว่า
แด่โอกาสของมีดานะครับอ่าหลายคนอาจจะงงว่ามีดายังไงเกี่ยวอะไรกับหนังสั้นของเรา
มีดานะครับ มีดานะครับอ่าโครงเรื่องนะครับ มีดาเนี่ย เป็นแพทย์หญิงนะครับ
อยู่ในเมืองอ่ะเป็นเป็น
อ่าในเมืองนะครับในเมือง
<laughs> เป็นแพทย์หญิงที่ทำงานในเมืองนะครับ คอยช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับ ซึ่งในระหว่างที่เธอเนี่ยออกออกเอ่อดูแลเสร็จแล้วเนี่ยออกนอกเวรเนี่ยก็จะไปเป็นครูช่วยเหลือ
ครับ
อ่าสอนเด็กๆน้องๆนะครับ
ครับเรียกได้ว่า ทั้งอาชีพหลักนะครับ การเป็นคุณหมอเนี่ยเขาก็ทุ่มเทให้กับสังคมนะครับ ด้วยการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยแบบอย่างทุ่มเทและเอาใจใส่นะครับ นอกเหนือจากเวลางานปกติแล้วเนี่ยเขาก็ยังทุ่มเทให้กับสังคมด้วยการไปเป็นคุณครูสอนหนังสือให้กับน้องๆในถิ่นทุรกันดารห่างไกล
เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับประมาณว่าเด็กชายมองฟ้าทำงานอยู่ที่ที่แห่งหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นที่แบบว่าสถานบันเทิง คือทำงานเป็นงานกลางคืนนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็นั่งทำเหมือนกับเป็นเอ่อเด็กชงชงเหล้าชงเบียร์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาก็เห็นแบบว่านักศึกษาที่แบบว่า อายุรุ่นราวคราวเดียวเขาเนี่ยมาที่เอ่อสถานสถานบันเทิงแห่งนั้นนะครับ แล้วเขาก็เหมือนกับฉุกคิดขึ้นมาว่า ฉุกเหมือนกับเขาก็เหมือนกับมองชีวิตตัวเองที่แบบว่าเขาไม่มีโอกาสได้ศึกษาในในตรงจุดนั้นเหมือนกับเด็กคนอื่นนะครับ
อ่าชื่อว่า Happy Ending
Happy Ending นะครับ
อ่าครับ ซึ่งตรงชื่อเนี่ยมันมีที่มาก็คือว่าเรื่องของเราเนี่ยนะครับ เราเนี่ยจะใช้ ความฝันของเด็กเนี่ยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่อยากจะเรียนหนังสืออ่าแล้วเธอเนี่ยก็มีความฝัน เหมือนกับคนอื่นทุกๆคนอ่ะที่มีความฝันใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ่าใช่ครับแล้วแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเธอเนี่ยก็ เธอก็แบบว่า นั่งนั่งวาดรูปนั่งวาดรูปอยู่ใต้ต้นไม้อ่าเสร็จแล้วเธอก็
เธอก็
เผลอหลับไป แป๊บหนึ่งแล้วก็มีเสียงเรียกมาปุ๊บ อ่าเดี๋ยวจะเป็น spoil <laughs> ก็คือว่าเราจะใช้ความฝันของเธอเนี่ยที่ได้ไปเรียนเนี่ยเป็นตัวดำเนินเรื่องครับ
เราไปถามถึงที่มาที่ไปและแนวความคิดของพล็อตหนังสั้นเรื่องนี้กันค่ะ
หนังที่ทำเนี่ยนะครับเราก็จะ สะท้อนชีวิตของเด็กอ่าเด็กไร้สัญชาติครับที่ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีความรู้ว่าสามารถศึกษาต่อได้ว่าเขา
เขาขาดความเข้าใจ
อ่าใช่ขาดความเข้าใจครับว่าสามารถศึกษาต่อได้ครับ โดยเราจะใช้
ใช้อารมณ์
อารมณ์แล้วก็ mood and tone ของหนัง แล้วก็อารมณ์ของตัวละครในการดำเนินเรื่องครับ
นับว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะเพื่อนๆส่วนใหญ่คงไม่รู้ว่าเด็กที่เกิดมาไร้สัญชาตินั้นเขารู้สึกยังไง และมีความคิดยังไง ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนที่รู้เรื่องและที่มาของเด็กไร้สัญชาติ ก็ช่วยกันตีแผ่ในแง่มุมดีๆให้สังคมได้รับรู้กันด้วยนะคะ
There watching for me. If I could fly like birds on high.